สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อโสธรรุ่นสมโภช253 ปีนะครับ รุ่นนี้ก็จัดสร้างเมื่อปี 2566 นะครับโอ้โหที่วัดเนี่ยยังมีให้บูชานะครับ ใครสนใจก็ไปบูชาที่วัดได้นะ ถ้ากล่องนี้เป็นกล่องเนื้อเงินนะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันด้วยนะมาดูใบรายการครับ ก็จะมีทั้งเนื้อทองคำนะครับ พระบูชานะ แล้วก็ บอลชุบทองนะครับ เนื้อเงินสามกษัตริย์ เนื้อเงินขัดเงา เนื้อเงินพ่นทรายและนี่ครับ เนื้อบอลลมดำนะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ใบโบชัวนะ เป็นงานของวัดโสธรจัดสร้างเองด้วยนะครับ รูปทรงนี้สวยเลยนะครับ เป็นงานแพนด้าจิวเวลรี่ด้วย โอ้โห นี่ครับใบรายการนะครับ ใบรายการเนี่ยปลุกเสก วันที่2ถึง6นะครับ ปี 2566 นะครับ รุ่นนี้นี่ครับจัดสร้างแล้วก็จองที่วัดนะครับ นี่แล้วราคาตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นราคาหลังจองนะแต่ยังพอมีนะครับ โดยเฉพาะเนื้อเงินต่างๆเนาะณปัจจุบันก็อยู่ที่วัดก็ 1,800 บาทนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วถ้าเป็นเนื้อเงินชุบ 3K ก็อยู่ที่ 2,000 แล้วก็มีบอลชุบทองนะครับ ก็อยู่ที่ 600 แล้วก็ บอลลมดำขัดเงาอยู่ที่ 500 ที่วัดยังมีให้บูชานะใครไปทำบุญที่วัดโสธรก็สามารถที่จะไปบูชาได้เลยนะครับ ส่วนอีกตัวนึงที่ผมเห็นอยู่ก็จะมีนี่ครับ พิมพ์เล็กนะครับ อยู่พิมพ์เล็กชุด 3 องค์เนาะเป็นเนื้อเงินชุบ3กษัตริย์เนื้อเงินขัดเงาและเนื้อเงินชุบทองเนี่ยอยู่ที่วัดยังมีอยู่นะครับ ราคาจอง 2,500 บาทนี่เป็นขนาด 1.7 เซนนะขนาดก็จะมี 3.1 กับพิมพ์ใหญ่ 3.1 แล้วก็พิมพ์เล็ก 1.7 เซนนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยกล่องจะใหญ่เห็นไหมครับกล่องจะใหญ่กว่าเนื้อธรรมดาเล็กน้อยแต่ซีลเดิมเขาจะเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวผมขอซูมเล็กน้อย นะครับซีลเดิมนี่ครับ ซีลเดิมเขาจะเขียนว่านี่เลยวัดโสธรนี่8 ริ้วนะครับซีลเดิมนะอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่เนี่ย ซีลเดิมก็มีแต่นี่ผมแกะแล้วนะครับนี่ผมไปเอาพระที่อยู่หน้าตู้มาเลยนะครับ นี่คือเนื้อเงินนี่ข้างในจะเขียนว่านี่ครับ หลวงพ่อโสธรสมโภช253 ปีนะครับปี 2566 นี่ชัดเจนนะกล่องกำมะหยี่นี่อันนี้คือด้านในนี่คือเนื้อเงินนะครับ ขนาด3เท่าไหร่ครับ 3.1 เซนนะครับนี่ 3.1 เซนเนาะ 3.1 เซนนี่คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินอันนี้ขัดเงานะครับเนื้อเงินขัดเงาที่ผมบูชามานะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นรูป นี่ครับอุโบสถหลังใหม่นะครับ เขียนชื่อรุ่นว่าสมโภชนะฮะ253 ปีแล้วปี2 พ.ศ. 2566โอ้โหพระศกนี้เด้งๆเลยนะ ครับใต้ฐานก็จะเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ด เขียนว่า8 ริ้วโค้ดยิงเลเซอร์เนาะนี่แล้วก็มีโค้ดนี่ต่างนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้ออื่นเนื้ออื่นจะเป็นซีลเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเช่ามาทั้ง ชุบทองแล้วก็ ลมดำนะครับนี่ดูขอให้ได้เลขสวยๆแล้วกันนะขอให้ได้เลขสวยๆแล้วกันนะครับ นี่ไปทำบุญมานี่ ทำบุญมาราคาหลังจอง <laughs> ตอนจองไม่ได้ไปจองโอ้โห องค์นี้เป็นชุบทองเหมือนทองคำเลยครับหมายเลข48835โอ้โห กล่องด้านในเหมือนกันนะแต่กล่องจะเล็กกว่ากันนะครับแล้วมีตาสัญลักษณ์ไหม อ๋อเป็นตาเป็นอย่างนี้แทนนะโอ้โห ถ้าเนื้อเงินเนี่ยถ้าเนื้อเงินจะเป็นที่อะไรที่เราดูกันเมื่อกี้จะเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อเงินอันนี้เนื้อบอล นะครับ เนื้อบอลชุบทองโอ้โหเหมือนเนื้อทองคำเลยนะครับเนี่ย โอ้โห พ่นทรายทำได้หนาเลยนะ โอ้โหต่อโค้ดที่ด้านหลังอย่างนี้เฮ้ยเหมือนเนื้อทองคำจริงครับ โอ้โหชุบทองหนาๆเลยนะครับหมายเลข48835โอ้โหชุบทองก็สวยนะเนี่ย ตอนนี้ราคาทำบุญที่วัดชุบทองอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้นะเมื่อกี้รู้สึกว่า600 บาทใช่ไหมครับ นี่ครับชุบทอง600 บาทนะยังมีอยู่นะที่วัดยังมีแบ่งอยู่นะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ 56,789 องค์ โอ้โหก็ถือว่าสวยเลยนะครับสุดท้ายที่ผมมีตัวอย่างทั้งสองกล่องเนี้ย เป็นเนื้อบอลนะครับเป็นเนื้อบอลรมดำขัดเงาผมก็เลย ผมชอบเป็นพิเศษราคาจอง500ราคาทำบุญที่วัดอยู่ที่500 บาทอยู่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ร่วมบุญที่วัดได้ด้วยนะครับราคาจองเปิดจองตอนแรกอยู่ที่400นะหลังพระออกมาก็อยู่ที่500ก็รุ่นนี้ผมก็ว่าโอเคนะถ้าใครชอบสีทองก็สีทองส่วนผู้ชายก็สีนี้แล้วกันนะ ข้างบนกล่องก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ขัดเงาอย่างนี้ครับนี่โอ้โห หมายเลข7116นี่ครับเป็นสีดำอย่างเงี้ย นี่อุ้ยหลวงพ่ออยากออกมา เฮ้ยองค์นี้หลวงพ่ออยากออกนี่มาดูกันนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ บอลรมดำขัดเงาบอลรมดำขัดเงา มีเส้นคอมีต่างๆนะครับนี่บอลรมดำขัดเงา นี่ใครชอบสีดำๆเนาะหมายเลขอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับ โค้ดอยู่ที่ทางด้านหลังเหมือนเนื้อทอง โอ้โหถือว่าเป็นเหรียญสวยเลยครับเนี่ยใครชอบก็ลองนะครับลองเช่าหาบูชาได้ อันนี้ชุบทองดูครับนี่ดูความแตกต่างเนาะผมเลยเอามาเลยทองเงิน ทองเงินสีดำๆนี่ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับใครบูชาวัตถุของไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ